วันนี้ได้เมนูเด็ดนะครับ แจ่วปลาทูนะครับ เมนูเด็ดเช้านี้นะครับ เลือกแต่ปลาทูตัวผู้นะครับ มันจะได้มันๆ อร่อยๆ นะครับ สังเกตง่ายๆ ก็คือมันจะหุบปากนะครับ ถ้าเป็นปลาทูตัวผู้ ถ้าปลาทูตัวเมียมันจะอ้าปากนะครับ มันขี้บ่นนะครับ มันบ่นเก่ง เมนูเช้าวันนี้นะครับ แจ่วปลาทูครับ เมนูเด็ดวันนี้เป็นแจ่วปลาทูนะครับ ฝีมือพ่อบ้านนะครับ ลงมือทำกันเลย แจ่วปลาทูครับ วันนี้ทำแจ่วปลาทูนะครับ อาหารเช้าวันนี้รสเด็ดแน่นอน เมนูอีสานนะครับ แจ่วปลาทู หรือว่าป่นปลาทูแห้งนะ หลังจากที่โขลกละเอียดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นการใส่ผักชีหอมนะครับ ใส่ผักชีหอมลงไป ตามด้วยผงนัวนะครับ นิดนึง นิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะ ผงนัวเสร็จก็จะเป็นน้ำปลาร้านะครับ ใส่น้ำปลาร้าสักนิดหน่อย สักนิดหนึ่ง น้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวมันจะเค็ม โขลกให้เข้ากันก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับแจ่วปลาทูครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แจ่วปลาทู เมนูอร่อยเช้าวันนี้ครับ หลังจากที่ทำเสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเมนูแจ่วปลาทู หรือว่าป่นปลาทูแห้งนะครับ หอมๆ ยั่วๆ เมนูอีสานบ้านเรานะครับ ไปทานกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเมนูอีสานบ้านเรา แจ่วปลาทูครับ หรือว่าจะเรียกว่าป่นปลาทูแห้ง